สวัสดีครับ รายการ <laughs> ว่างเกินทำไรดีวันนี้ เราไปกินชาบู ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วนะฮะเราได้คิวแล้วคิวเหลือประมาณอีก5คิวเดี๋ยวเราไปกินที่ร้านนี่ค่ะเดี๋ยวดูทางไปตอนไปร้านดีกว่าว่าจะใกล้ถึงแล้ว คนเยอะมากร้านเปิดตลอดทุกวัน เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง ตี 3ก็ถ้าใครสนใจมากินอันนี้สาขา2อยู่ที่สะพานควายนะครับผม ก็มีการเดินทางผมให้ดู ครับเอาละครับผมก็หลังจากกลับมาจากการกินชาบูที่สะพานควายเรามากินอันนี้กันต่อดีกว่านะครับไปดูกันเลย โอ้โห น่ากินนะ แบบกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกอะครับผม กินข้าวดีกว่า
มันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เราได้รับเอาได้มีความรู้ตรงนั้นกันมานะครับผม
ไปเล่นเกมดีกว่าครับ โอเคครับหลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้ว
ไปทำไปศาสตร์
น่าจะด่านเดิมนะครับ นี่เรามาเล่น
ฉันฉันเห็น
เลนนะครับผม อันนี้เลนนะครับ
ไปหาน้ำกิน
Duelist หน่วยกล้าตายของทีมผมรับหน้าที่นี้โอเคไหมครับน่าจะโอเคกันแล้วครับผม
ก่อน
เราไปดูกันดีกว่าจะเป็นยังไง
อุ๊ย
<laughs> โหดเกินเอาละครับผมมาแล้วครับเราได้ทีมป้องกันก่อนนะครับ
ก็
ไปกัน A กันดีกว่า
ก็แกเป็นคนส่งไปใช่หว่า
ดูสิ
หืม
เป็นยังไงเอ่ย
อยากไปนอนแล้ว
อย่าโดดไปตาย
เกม Valorant จะมีตำแหน่งประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือ
แก
site A
แกไม่ต้องบอกก็ได้
ตรงนี้จะเป็น mid และตรงนี้ทางเข้า B ครับผม เกินๆครับประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าใครสนใจอยากเล่นก็สามารถโหลดเกมมาเล่นกันได้นะครับผม
คุณก็บอกให้เขาอธิบายไปก็ได้
เราอัดเกมครับใช่ครับผม
หมายถึงเขาว่ายิงเราคม
เอมี
เอมีครับผม
เฮ้ยยิงทิ้ง โซว่าสแกนสุด
มีปะ
ช่วยไงช่วยช่วย
โอเคโอเค แต่นี้ไม่ช่วยแล้ว
ช่วยบอกคนได้ปะเยอะอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพียบ
ลูกแล้วนะ โอ้อยู่ข้างล่าง
เสียงเกมอาจจะดังไปผมหลีให้
มีทิวลิง
ฉันฮิวคุณไปแล้วแล้วฉันก็ตายแล้ว
ครับ
มีทิวลิง
โอเคโอเคโอเค
มันก็เล่นว่างๆครับไม่มีอะไร พูดไงดี
เอา
เอ้า
เอา
เราชนะนะครับทุกคน
เก่งเกิน
ผมบอกแล้วครับมันอยู่ที่ดวงนะครับอย่างที่ผมพูดไป
โอ้ย
เกมนี้ก็ดีครับเล่นสนุกสนุกขำๆนะครับผม
เขาบอกว่าคงขี้เกียจเล่นกับไอ้พวกนี้ มันง่ายเกิน
เออ
1แต้มตึงๆขึ้นตะกอให้ นี่ไงสวย ตัดอย่างสวยนะฮะ
โอ้
ด่านใหม่ซะด้วย จัดไปครับผม มาดูมุมดีๆกันด้วย นี่เลยจัดด้วยตัวนี้เลย เลสอีกแล้วนะครับ ก็จะมีคนดู
เมื่อวาน
ถามมาเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวเหรอ
เมื่อวานเนมเล่นกับเราเปล่า
ใช่ครับเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวครับผม <laughs> เป็นตัวเดียวครับ
ไม่ได้เล่น
ก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นด้วยหรืออะไรก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ข้างล่างคลิปนะครับและทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะครับแน่นอนครับผมมันเล่นไม่เก่งหรอก
คงไม่วนเจอกันเร็ว
เอ๊ะ
แต่ถ้าเล่นขำๆก็เล่นได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เอ๊ะ
ตามนี้ครับ ตามนี้ครับ <laughs> ตลกดี
เยอะเยอะ
โอ้ยตอนสี่เมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยเหรอกองทัพ
ไม่โดน
อยู่มิดอยู่มิด สองตัว
อยู่มิด สองตัว
อยู่มิดสองตัว
โอ้ผมพลาด 5-5ครับผม
ฉันยิงไม่โดนอ่ะ
โอเคเรามารีบจบดีกว่าดูทรงแล้วเรามีแววแพ้สูงมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนพอเดาทางออกใช่ไหมว่าเราจะชนะหรือแพ้
Let's go.
ซึ่งทางออกไปทางที่แพ้ครับผม มันจะเล่นไม่เก่งนะฮะก็ถ้าใครจะชวนเล่นด้วยก็สามารถชวนเล่นด้วยกันได้นะครับ ตามนี้ครับผมทุกคน
เข้าบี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 เนมไปช่วยเลย
ได้ครับ
เนมอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวว่าดึงจัดๆอ่ะ
เอสักคนหนึ่ง
โอ้ย2ตัวเอ
มาเอาเอ้ยไม่โดนแล้ว
สวัสดีครับ
เมื่อกี้คุณโดนหรือเปล่า
<laughs>
เขียวอ่ะบอกเลยว่าเขียว
เขียวเอือ
ชมต้นไม้
นี่ครับผมพวกรุ่นพี่ของผมนะคะ ว้าว ว้าว ไปกับรุ่นพี่ดีกว่า รุ่นพี่ของผม
Yes.
ทุกคนดูร่าเริงและมีความสุข
มามีไมกี้ มามีมิกกี้พี่
ใช่ฮะ ทุกคนดูร่าเริงและมีความสุข
เออ
ปั่นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับมันทำให้สายตาผมเข้าใจ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
วอลยังมีรูอ่ะแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีไทยนี่ ยอด
โหเยอะ
อ๋อตึ๊ก Phoenix flank Phoenix flank
ตัดหนึ่ง
Phoenix flank Phoenix flank
ก็ผมแย่มากทุกคนตายไป
อยู่ลิงก์ตัวหนึ่งลิงก์
ไปไหน
15 ตัว
ตัวหนึ่ง
ผมยิงได้7ตัว
เดินเอง
ทั้งที่ผมเป็น Duelist ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษพวกรุ่นพี่ในทีมด้วยนะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้บ้างก็สามารถชวนเล่นได้นะครับผมขำๆครับผม นั่นแหละ ใครเครียดครับสรุป
โอ้คันคิ้วแป๊บนะ
เครียดกว่าเดิมครับผม อะไรทำนองนี้
โอ้แม่งเอ้ย
ถ่ายหน้าจบละเดี๋ยวก็
เข้ามาแล้ว อยู่หลังกล่องเขียว
ไปคลิปเลยดีกว่า
<laughs>
โอ้โหมึงซิ่งจังอ่ะ
นี่ครับแพ้ครับ ก็ จริงๆครับผม
จีจี
เราแยกย้ายไปนอนกันดีกว่า น่าจะดึกมากแล้วนะครับทุกคนควรจะพักผ่อนกันใช่ไหมครับผม
แยกย้ายกันไปปั่นงานอื่นนะฮะเอ้ยปั่นเกมอื่น
ใช่ครับ ผมไป ตัดคลิปก่อน คลิปน่าจะลงพรุ่งนี้ตอนเย็นสามารถมาติดตามได้ที่ช่อง
ยัง
JJ Zone ฝากด้วยนะครับผม
ฝาก report ช่องด้วยนะฮะ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสิ
ไปกดแบนไลท์เลย
report ได้นะฮะ
ทุกคนโหดร้ายจัง โอเคครับผมไปปิดคลิปก่อนก็เดี๋ยว
เดี๋ยวดิ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
เออ
JJ Zone ได้ที่ YouTube นะครับผม
ปิด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
แกส่ง
ติ๊งๆนะครับผม
แก
ก็
ลงวิดีโอแบบยาวๆไปเลย
ฝากดูด้วยนะครับโอเคนะครับตามนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดี
มันก็จะเบื่อนะ
อืม
ก็จริง
ครับ
หรืออันนี้
กูไปอยู่ที่อื่นให้ก็ได้
โอ้ย
<laughs>
สุดยอด